สิไปแล้ว
ไปที่ไหนไปไส
อ้าว มึงรถมาหับเหรอมึงนึงไหม
ปาดเพิ่นมานิมนต์บ่
ส่องขออนุญาตแป๊บนึงว่าฉัน
โอ
ลัด้คอยลัดคิวไว้
สามตัวแตก
สามตัวแตกเป็นเหตุ
ปาดไปร้อยซื้อลอตเตอรี่พี่น้อง
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อจักเทื่อหิมเป้มาถึงบาทอยู่ไสบ่เฮ็ดเสียแล้วบ่นี่
ปาดไปซื้อลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง
โอ้ยบ่มีเสียเด้อ
นี่มาแล้วพี่น้องมาแล้วนี่ของแท้
โอ้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เบิ่งเอาเบิ่งเอาว่าซั่นเด้
นี่มือนั่น
ไปทางผู้เจ้าบ่ไหว ซื้อมาก่อนเลยมื้อนั้นพี่น้อง
ไปขึ้นอันที่พ่วงไปเอามาแล้วว่าซั่นเด้มึงดีๆมองตรงกลางว่าซั่นว่าบอกแอดมินเจี๊ยบ
อ้าว ตัว
เนาะเบิ่ง
ไปก็ตีไปตีมาพี่น้องไปตีจนง่วงพุ่นมึงดูพุ่นน่ะ
ยอดเบิ่งตัวใครก็ยังบอกว่าเบิ่งตัวกลางจะบอก
นั่น
โอ้เบิ่งตัวกลางนี่บ่ลอตเตอรี่ลูก
เบิ่งบอก
โอ้
พี่
ย
ปาดไปขึ้นเงินไสล่ะ
บ่เขียนหนังสือไว้เลยเห็นบ่พุ่น
เขียนซื้อสลักซื้อ
เออตั้งแต่มือมาที่แรกพุ่นน่ะ
ปาดเขียนหดซื้อไว้ยันเสีย
ใส่เลยพี่น้อง 6692
โอ้ นี่มาจากนี่เองพี่น้อง
66 มาที่มานี่เดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบสิให้เมืองมื้อนั้นพี่น้องนี่
นี่เพิ่นว่า
มื้อนั้นนั้นเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกแอดมินว่าให้เมืองตรงกลางตรงกลางนี่พี่น้อง692เขาก็แปลไปแปลมาอันนี้ทูบดอกพี่น้อง อันนี้ทูบ
เพิ่นว่างทูบให้
เพิ่นว่างทูบ
ทุ่ม แม่น
มือแรกมีแค่นี้มื้อนั้น
652นั่นลอตเตอรี่นั่น
แล้ว ก็เอาลงยันไว้เลยนี่
เห็นบ่นี่
บัดได้แท้เพิ่นสิบอกพิจารณาอยู่ตัวนี้เขียนยึกๆงักๆนี่แต่บัดได้แท้มันบ่คือหมู่แม่นบ่ตัวอื่นเขียน
ปูเพิ่นมาพอดี
นี่พี่น้องนี่ไงที่มาของ669266นี่
ปูมาพอดี นี่ละพี่น้อง
692มาเพิ่นให้เอานะ
พี่บ่าตัวใดไปซื้อเลขจังซี่นี่มึงดูนะ
ไปซื้อมือแรกเล่นเนาะค่ะเนาะ
ไม่เป็นไรนั่นน่ะกินบ่นั่นน่ะ
เพิ่นก็เน้นว่าตัวกลางตัวกลาง
ก็ยังบอกว่าตัวกลาง
926 629มีซ้ำนั่นนี่พี่น้องตัวกลาง
โอ้ ย
ก็มา92
ฮะ
92เอา92ก็ตีลังกามาก็เป็น76นั่น
อ๋อ
ตีลังกามาเด้
ตัวพี่น้อง
ลงกำกับไปความมือน่ะคักบ่มาหาเฮง
ตัวปลาตัวปวดแล้วปวดแล้ว
นี่ หลวงพี่เต่าเห็นบ่นี่
โอ้เป็นได้พี่น้อง นี่เพิ่นว่ากันนำมักตัวกลางเบิ่งตัวกลางเด้อเบิ่งตัวกลาง
มันตัวกลางที่
ไปซื้อมาอดบ่ไหวเพิ่น ตัว692 926ตัวกลาง
เอ้า ผมมันมีเส้นดูไปเฮ็ดดึงมาก
ก็หมุนไป
แม่ค้าก็ยัง
ซื้อตั้งแต่ก็ได้ว่าดิแม่พี่น้อง692 296ตัวกลางไหม
แม่ค้า
พี่น้องได้สิว่าบ่เห็น
เป็นผู้ขายให้เพิ่นก็ซ้ำกันว่าแม่นบ่แม่นเราเป็นบาที่เราซื้อเลขจังซั่น
โอ้
ลอตเตอรี่ก็ได้ติ
ลอตเตอรี่ก็ได้พี่น้อง
โอ้
โอ้ย
เขียนหดซื้อไว้ไปเลยเพิ่นว่าให้เบิ่งตัวกลาง
เขียนหอดซื้อยานเสีย
สิเขียนไปได้ไหนสิอ่านไปได้ไหนพี่น้อง692 926 โอ้ย
ปีนจังได๋ก็ได้
ข้อยบ่ซื้อ ข้อยซื้อ ข้อยซื้อให้เบิ่ง ก็ยังบอกว่าเขาซื้อ เขาซื้อ เขาซื้อกัน ข้อยจะซื้อ
โอ้
ได้เฮ็ดเบิ่งเป็นตัวอย่างเพิ่นว่า
เออ
สามตัวแตก ต้องเบิ่งดีๆ ต้องฟังดีๆ
ได้โชคได้หมานบ่ล่ะ มีคนได้โชคได้หมานบ่ล่ะ
มาดูพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นว่า 16 กุมภานี่ก็จะบ่ทันอีกละ
16 กุมภานี่ กดรอไว้บ่
เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู มีสำนันมื้อน่ะ เขียนอยู่เทิงๆ เขียนเพิ่นขีดขีด อันนี้เขียนยังใส่ให้ไปแล่นลงไปเลย อาดลาด
หลวงพี่ติดนิมนต์แม่นบ่ครับ
บ่ มันบ่เป็นหยัง ก็บ่ใกล้ๆ นึงมันไปได้ทั้งคืน
เด้ โอ้
มื้อคืน มื้อแลง
อ้าว งาน
บ่ได้มัน เห็นบ่ ลูกสลักไว้พร้อมเลย
โอ้ สลักซื่อย่านเสียติ ย่านเสียติ
ตรวจรางวัลไปล่ะ
มันใจครับบ่
ตรวจรางวัลไปล่ะหลวงพี่
บ่ทันได้ตรวจซ้ำด้วยนี่
โอ้ย วิ่ง 692 เป็นเหตุพี่น้อง
โต โต เอา งวด 16 กุมภานี้ กดรอไว้
จิ้มหาสวัสดีมาให้
กดรอไว้ ลาวก็เข้าดีอยู่นี่
อุ้ย ลาวก็ให้ 09 ก็เต้นลงน้ำ ให้ 39 ก็เต้นลงมา
ลาวก็เข้า เออ รัฐบาลไทยมาเข้าสามตัวอีกพี่น้อง
สามตัวแตกซ้ำ
เอาไปได้อีก
ตรงๆ นี่ ตรงๆ มึงดู
งวดสิมานี่อย่าพลาดเด้อพี่น้อง
มึงดูตัวนี้
เบิ่งทุกคลิป
ตัวนี้เขียนฟังผู้เดียวซ้ำเนาะ เขียนบ่คือหมู่พร้อมเนาะ เขียนผิดๆ ถูกๆ อยู่พุ่นนะมึงดู
เพิ่นแบ่งให้เลยติ
เออ มือพาไป นี่ไงล่ะ ฮะ นี่ไงล่ะ โอ้ ไปเป๊ะมาแล้ว
อ๋อ มันก็บอก
นี่
เอากดรอไว้
มันวิ่งอยู่ไสนี่ อันเป็นตีเลขใบฉบับมันเลข 53 5 หยังมันมี
โอ้
ยังเบิ่งบ่มีมันถึง
ที่
เอากดรอไว้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่อยู่
ผมมื้อบ่อยู่ เพราะว่าต้องไป
ไม่อยู่
ไอ้บวงสรวงเทวา
โอ้
ไอ้ทวยเทพ
สิไปงาน สิไปงาน
เพิ่นสิไปงาน ไอ้ เอฟซีรอเล่า
พระธาตุพนม
ไปพระธาตุพนมเลย โอ้
ไปตั้งโต๊ะ ไอ้
เพราะว่า
ถวายผลไม้
มื้องานจะอันนั้นแล้วเนาะ พระธาตุพนม อ้าว ติดตามเล่าได้ยังไงบาดนี้หลวงพี่
อีโทรมาบอกเหรอ
ที่
เออ เบอร์โทร เบอร์โทรมีอยู่
อ้าว
โอ้
กดรอไว้พี่น้อง
กดรอไว้เลย
มื้อนี้มาแบบบอกว่าสามโตแตก สิไปแล้ว สิไปแล้ว เพราะว่าเขาเจ้ามามุ่นไปเบิ่งหนึ่งอะ เบรกไว้สิได้เดี๋ยวนี้
โอ้ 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 สิไป
มันมีเส้นดิ
ฮะ
มันมีเส้นดิ อันนี้กินนี่ ป่านนี้มัน
ไปฮอดแล้ว
เออ ฮอดแล้ว
มา
โอ้
มาหาเฮง หาเฮงนี่อยู่นี่ เป็นชาเลย มาเฮงก็ติดแต่ไฟแดงอยู่
เออ
โอ้ย แว่หน้าแว่หลัง สิฮอดพี่น้องเอ้ย ไปธุระหลาย มันสิไปซ้อมมึงผู้เฒ่า
เออ เอาล้อลาวว่าซั่นพี่น้อง เอาลาว
ล้อลาว 39 เพิ่นให้มื้อนั้นแค่ 63 93 36 39 ออก 70 39 หลวงพี่เต่า วันศุกร์ แตก มีหลุดวันพุธบ่ได้มาตาม แต่ว่ามี 09 น่ะ ออก มันจะเป็นวันจันทร์
60 ไว้ล่าง 60 90
60 90
ออกลาว
แสดงว่าชุดล่างนี่มันอาจจะไปข้ามโขงเนาะ
แม่น มันต่ำ ต่ำ โอ้ ข้ามเลย
โอ้
เพราะว่าน้ำมันแห้งเด้
โอ้โธ่ น้ำมันแห้งติตอนนี้ติ
เออ
มันข้ามง่ายติ
แม่น
โอ้โธ่
น้ำมันแห้งแล้ว
เออ
ไอ้ย้อนละเต้นออก เต้นออกเนาะ
โอ้โธ่ โธ่ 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 โธ่
จำเมียก็ได้เมียคืน
โอ้
เออ จำแม่เฒ่าก็ได้แม่เฒ่าคืน
เออ
จำพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าคืน
จำพ่อเฒ่าบ่ได้คืนซ้ำ เหลือแต่น้องเมียบาดนี้
เหลือน้องเมียบาดนี้งวดนี้ เอา
ติบาดนี้ เอา
จำน้องเมียซื้อติ
จำน้องเมียพี่น้อง
เอา ผู้ใดเตรียมตัวทันบ่ล่ะพี่น้อง
เตรียมตัวรอหลวงพี่เต่า
คักบ่บาด
สายด่วนบาดนี่
16 กุมภา หรือว่า
ว่าอยู่จำพ่อเฒ่าเรื่องเนื้อเรื่องบ่
บ่ได้คืนติ บ่เฒ่าบ่ได้คืน
กดรอไว้เนาะน้องพี่เนาะ
เออ พี่น้องแตกอีก
มัน ต้องให้เป็นหลักธรรมนำ ไว้จะเป็นซีเรียส เออ อารมณ์ดีนะ ค่อยถูกค่อยนั่นน่ะ แต่นี่ไปซื้อนี่ก็คือจังคนบ้านี่เด้อ เขาเจะว่าเขาเป็นบ้านี่ไปซื้อ
ถ้าเบิ่งว่างวดนี้หลวงพี่เพิ่นจะไปซื้อตัวใดพี่น้อง
เออ เพิ่นไปไกลดิรอบนี้
อสตังสรณังคัจฉามิ มันเอามาตัวมีเงินอยู่ 20 บาท โอ้ ซื้อบ่ได้ดอก
ซื้อบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดซื้อได้ซื้อให้ได้บาท
สตังสรณังคัจฉามิ
วันที่ 16 นี่
เอาแล้วก็เดี๋ยวก็
บอกแล้วเด้
ผู้ใดได้โชคได้หมานก็อย่าลืมคิดฮอดเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เอา คันบ่ได้งวดนี้ก็
รอ 16 กุมภาแม่น บ่ได้งวดนี้ก็รอ 16
โอ้ อีหลีนี่ผู้นี้ ตัวนี้ เออ
พี่น้อง
เอา
อยู่ใส่ละเงิน 20 บาท
เอาปริศนาไปก่อน
ใช้ได้เงิน 20 เอาไว้เนาะ เลขท้ายตัวใด
เลขท้ายตัวใดสิได้ฝากเอฟซีก่อน
สำคัญ 20 บาท
20 บาทสิเดินทางไปร่วมบุญพี่น้อง เอารอสักครู่
โอ้
เอา โอ้โห อันนี้ตัวนี้
มีแต่เงินปากผี ก็มีอยู่ในกระป๋องก็ได้
เทลงมาเบิดแล้ว
เทกระจาดลงมาแล้วพี่น้องคุณ
มีจักบาทซ้ำ โอ้ย
โอ้ย
จังหวะ ชีวิตเนาะ เลขก็เข้าแต่สามตัวแตก
เลขเข้าสามตัว
เอฟซีเห็นบ่เนาะ เอฟซีเห็นบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย หุ่น
โอ้
ย หาซอยดูพี่น้อง
เบิ่งดูเงิน
ใบเศร้าไปทางไหนเนาะพี่น้อง
เงินก็มีแต่เงินใส่บ่ได้บัดนี้ เห็นบ่นั่นน่ะ เงินมันมีแต่เงินจังซี่ นี่ก็แตก
ขึ้น
999
เอารอพี่น้องจบก่อน ใบเศร้าอยู่ใส่บุ เออ สิฝากเลขท้ายใบ 20 ไว้ถ่า เดี๋ยวเพิ่นหาจักบาทกันพี่น้อง ใส่หลายกระเป๋าหมด
หาก่อน
รอสักครู่ ตรงเมืองดีๆเด้อ ของหลวงพี่เต่าเนี่ย มีปริศนาอยู่นำแบงค์ 20
บ่แน่บ่นอน หาเห็นบ่ ซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่นั่นเด้พี่น้อง
โอ้ย เออ
โอ้โธ่
มีอีหลีเลย
โอ้ พูดเบิ่งดู
โอ้ หลายใบเถอะเนาะ บาทนี่ใบ
เออ
โอ้ย ได้ใบบ่ซั่น บ่มีเงิน 50 บาท
สองใบเนาะ สองใบได้บาท
โอ้ มีอยู่ 50 บาท
ตั้งใบหนึ่ง
นี่มีอยู่ 50 บาท หมดโต นี่ล่ะเงินบิณฑบาต เงินใส่บาตร
เขาเจ้าใส่บาตรให้
แม่น แต่บ่ได้ไปซื้อใส่ยังไง
โอ้ เบิ่งเลขท้ายดูบาทพี่น้อง คือกันบ่ล่ะพี่น้อง คือสิ 50 นี่ว่าไว้ก่อนบ่
ฮะ โอ้ 50 บาทนี่
เอ้า อีหลีเว้ยเนี่ย
50 บาทพี่น้อง เอาไปก็ด้วยพี่น้องเด้อ
โอ้
โอ้ ก็นี่ก็มีทำได้อีหลีเหรอ
ที่เรียกว่า 20 ดึงบ่แม่น ดูออกมามี 50
มี 50 แสดงว่า 20 บ่แม่น
โอ้ 20 บ่แม่นเด้อบาทนี้เด้อ
ยังบ่ทันได้เขียนพี่น้อง โอ้
เลขดู
อีกอยู่นี่ โอ้
เลขอันเรียงกัน 28 29 ไหม เอาเบิ่งดูนั่น
โอ้
โอ้ ลงท้ายบ่
เออ แปลกบ่ โอ้ แปลกดี แปลกดีดิ เขาบอกว่าแปลกมากเลยนะ
28 29 พี่น้อง
บิณฑบาตนี่เก็บสองมื้อ มื้อละ 20 มื้อละ 20 เลขเรียงกันเลยนะ
โอ้ 28 29
มาไผมามันบ่นี่
เอาอีหลีดิ
เออ
ผมบ่ได้เบิ่งจักเทื่อดิ ผมบ่สนใจเบิ่งดิ
ว่าแต่แกะกล่องออกมาติ แกะห่อออกมา
แม่น
อ้าว อีหลีล่ะพี่น้อง
เออ
28 29 ว่าซั่น 50 บาท
ร่วมกันเป็น 50 พี่น้อง
โอ้
แต่ว่าคลิปนี้นี่บ่ทันได้เขียนดอกพี่น้อง
589 589 เดี๋ยวมัน
วันที่ 16 นี่บ่ดู
50 50 มันบ่ 50 เลข 2 มันคือกัน เลข 2 กัน มันก็มีแค่ 8 กับ 9 ตัวต่างกัน
โอ้ 589
นั่นน่ะ
จองไว้จักบาทป่ะพี่น้อง
ไปเลย ไปเลย
จองโลด จองไว้โลด
คันซ้ำนี้จะมึงบ่ได้อันนี้พี่น้องเอ้ย
วนไว้ทาแล้วเนาะ
บ่ได้บอกกันง่ายๆดิ
เอ้า เดี๋ยวสิว่า
พญาปากเข็ดมันฮอดเวลาเลี้ยว ก็จะมาบอกอยู่ มันต้องมาบอก มันทักมาบอกเขาอยู่
พญา
ไปเสี่ยงผู้ใดเด้อ
พญาปากเข็ดติ โอ้
แลบลิ้นออกนี่ดำปื้อๆเลย กกลิ้นข่อยนี่
เอาไปพิจารณาเบิ่ง
สิเขียนเป็นบาทก่อนพี่น้อง
ไปโค้งกับไป
สิไป แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้รออีก เดี๋ยวมื้อนี้เขียนให้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิว่ามาแล้ว เอฟซีเข้ามาแล้วสิผิดหวัง เพิ่นว่าบ่ให้ผิดหวังหลวงพี่เต่า
โอ้
หาเบิ่งดู บ่ได้ซื้อเลขจังซี่ดูดิ
เออ
มันมีดอก เขายังบอกให้เบิ่งพร้อมอยู่เทิงพู้นน่ะ
16 กุมภาพันธ์ที่บอกว่าให้
16 เลย
เออ 16 เร็วๆเนาะ จองไว้เลยเด้
589 ว่าติพี่
วันที่ 16 มัน วันที่ 16 กุมภาพันธ์มันตรงวันอะไรกันเนี่ย
ไปแล้วพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
ที่หายคงตรงวันจันทร์ด้วยนะ
อ่ะ
โอ้ย วันจันทร์วันพระว่า
โอ้ งวดหน้าติหลวงพี่
เห็นแล้วบ่
ฮะ ฮะ
นี่แหละ นี่แหละ
เดี๋ยวสิมา ได้ล่ะ
อะไรหลวงพี่
นี่
ฮะ
นี่
สอง
เอาไว้เลยนี่ เพราะว่าเลขเป่าอะ เลขวันพระเด้
เลขวันพระวันจันทร์
วันจันทร์วันพระ นี่
สายใหม่แล้วพี่น้อง สายใหม่แล้ว
นี่
ใบเดียวเดียวติ
โอ้
โอ้ บาด
บาดนี้พี่น้องเอ้ย มาแล้ว
เอา เอา เอา
ต่องวดเลยพี่น้อง เหลือใบเดียวนี่แหละ
เอา รางวัลมันจะมันมีแต่ 2 กับ 7 อยู่แล้วนะ
โอ้ เอา ไปเบิ่งแล้วว่าวันจันทร์ เอา
โอ้ สายใหม่แล้วพี่น้อง กัน กัน
เอา อย่าลืม 589 เขียนไว้จักหน่อย 589 จังประมวลให้เพิ่นสิคัดออกให้ดอก
แม่น โอ้ เพิ่นสิคัดไปเรื่อยๆ ต้องติดตาม น้อง ต่องวดหลวงพี่เต่า
เอา เอา
ยกพี่น้อง
เอาเลย เอาเลยพี่น้อง ชุดต่องวดหลุดปากมาแล้ว
มาแล้ว
บ่แม่นว่าสิหลุดง่ายๆ เด้อ
เพิ่นสิไปแล้ว นิยมมาหาเพิ่นแล้วเมื่อกี้ แอดมินมาพอดี
โอ้
ข้าแว่หน้าแว่หลังอยู่พี่น้อง
โอ้ เอาแคปหน้าจอเอา
เพิ่นกะถาเพิ่นว่า
ชุดต่องวดเนาะ เอาแคปหน้าจอเอา เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับผม
สวัสดีค่ะ
โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับผม